นางแบบสุดสวยกับ กุหลาบเวียงพิง วันนี้เธอมาในแนวของกุหลาบเวียงพิง ที่สวนดอกไม้ กลิ่นเกสรแม่ริม อุโมงค์สตรอเบอรี่ ไร่ชาเฉิงฟู่นะเจ้า ที่แม่ริมนะเจ้า วันนี้เธอมาในธีมของกุหลาบเวียงพิงนะเจ้า กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้บ่มี มึงฟ้องจ้างก็เด่น
จ้างเจ้าพี่
ฟ้อนจ้างเหรอ มึงลองเหรอ กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้บ่มีเจ้าของ เพิ่งแรกแย้มบ่มีไผจอง เป็นเจ้าของครองไปเด็ดดม ส่งกลิ่นอบอวนยั่วยวนหัวใจ ไปตามสายลม เปิ้นทั่วแคว้นแดนไทยมาให้ชม สมเป็นกุหลาบเวียงเหนือ <laughs> โอ้แม่นว่ะห้องเพลงดูบรูกหมูเนาะกุหลาบเวียงพิงนะเจ้า อันนี้เป็นสวนกุหลาบที่อยู่ใน
นึกว่า
อุโมงค์สตรอเบอรี่แม่ริมนะเจ้า
น้องนึกว่าพี่สาวจะอ่านห้องเพลงว่ากุหลาบเวียงพิงลาบจริงๆ
ไปกุหลาบที่ไหนกู อันนั้นกุหลาบเนาะกุหลาบเวียงพิง ลาบจริงๆ
<laughs> งามนะเจ้างาม
แม่ปิงเจ้าโอ้ยสุมาเตอร์ข้องใส่ขากล้อง กุหลาบเวียงพิง
เจ้า
ลาบจริงๆแม่ปิงเจ้าเอ๋ย
แถบนี้จะมีหลายๆสีนะเนาะพี่สาวเนาะ
เจ้างามมากนะเจ้างามมากนะเจ้า
เจ้า แล้วเราก็จะมีสี
มันจะมีแหมอยู่เดี๋ยวจะพาไปพม
หลากหลายสีนะเจ้า
เดี๋ยวจะพาไปชมตังปุ้นแหมกำนะเจ้าตอนนี้ก็สวยมากนะเจ้าเดี๋ยว
อันนี้สีจมอ่อน
เจ้า มากเจ้า อายืนถ่ายรูปหน่อยเจ้า action นางแบบ action อันกะโอ้พออย่างปัดเยียนเฮ้ย
ฮะ
พออย่างปัดเยียนหัวมดมงก้งเนาะเจ้ามันจะมีทำหลายที่หลายอันนะเจ้าพี่สาวจ๋า
เจ้า
ผมว่าตั้งหลังนี้พี่สาวจะลมขี้เปอะก่อนอ่ะพี่สาวจะให้น้องเด่นนภาไปตรง แปลงดอกกุหลาบแปลงใหญ่นะเจ้าพี่น้องเด่นนภาไปทางแปลงดอกกุหลาบแปลงใหญ่จริงๆนี่มันต้องเป็นพี่สาวนะเนี่ยเนาะงามขนาดนี้เด่นนภาอย่างป่าเยียนนี่แบบเปิงเฮ้ย โอ้งามมากนะเจ้าเต็มไปด้วยดอกกุหลาบ
เจ้า อ่า
กุหลาบเวียงพิง ลาบจริงๆแม่ปิงเจ้าเอ๋ยเมื่อวันนั้นไปแซวกระเทยโดนสามเชยยูตกน้ำปิง
เออนั่นเตอะ
นะเจ้านะเพลงนี้ได้รับความนิยมนะพี่สาว2,000นะ โดนสามเชยยูตกน้ำปิงโอ้ช่อกุหลาบดอกใหญ่มากนะตะการตาไปด้วย
เขาลักเด็ดเด็กกับพี่สาว
กุหลาบไปเด็ดของเปิ้ลนี่อย่างอีนี่ก็ได้
มาได้กะ
ห้ามเจ้า ห้ามเจ้าห้ามเด็ด้ของเปิ้ล
โอ วาเลนไทน์ถ้าจะขายดิบขายดีนะเจ้าเนาะ
ไปมีวาเลนไทน์แล้วใหญ่ โอ้บ่ได้ขายนะเจ้าตอนนี้รอคุณมาชื่นชมอยู่นะเจ้ากุหลาบ
ที่
ไร่ชาเฉิงฟู่
ไร่ชาเฉิงฟู่ไร่กลิ่นเกสรแม่ริม
กุหลาบ อุโมงค์สตรอเบอรี่แม่ริมเจียงใหม่นะเจ้ามี ช่วงหน้าหนาวก็จะมีสตรอเบอรี่ตอนนี้จะมีเป็นดอกกุหลาบนะเจ้า งามงามโด
พี่สาวถ้าน้องขอลักเด็ดของเปิ้ลให้สักดอกจะได้ก่อน
ไปจะเด็ดไปนี่หยาง
มาได้กะ
มันโอ้ยประเด็ดมันอยู่กับต้นมันงามละ
อยู่กับน้องมางามอีก
อยู่กับมึงมันบ่คู่ควร
เอาอย่างว่าอ่านพี่สาว
แน่กะ
น้องกับคนงามคนหนึ่งแล้วเจ้า
อยู่กับมึงบ่คู่ควรแน่ เลิศอีเฮ้ย
ดอกใหญ่
นางแบบไปเวยจนจนจนโอ้ตึงบัตตัน
นะเจ้าเนาะ
บัตตันนางแบบเจ้าไปเวยเกินบ่ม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 นางแบบมันต้องเดินชดช้อยอ่อนหวานละมุนมันจะเดินล่ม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 
อย่า อย่า
โอ้งามเจ้ามึงต้องก้อยๆย่องหาย่องอย่างนั้นมันเหมือนผีจักแค่อีล่ะเฮ้ยมึงต้องย่องตัวยิ้มตัวเหมือนนางพญาอีกะนะมึงต้องกระพริบตาแล้วมึงเลียกินจะกิ้มหน่อย นะอย่างนางงามนี่กะเนาะเลิศเจ้านะขอบคุณน้องเด่นนภานะเจ้าที่มาเป็นนางแบบเพื่อกับ อุโมงค์สตรอเบอรี่แม่ริมใกล้ๆกับไร่ชาเฉิงฟู่ใกล้กับกลิ่นเกสรแม่ริมนะเจ้าเปิดบริการแล้วเจ้าแอลชมดอกกุหลาบได้นะเจ้า